ทุเรียนกันค่ะ สวัสดีค่ะ แกะทุเรียนภูเขาไฟจากคุณครูเวนกันจ้า เกือบห้าโลค่ะลูกนี้ สี่โลหกนะคะ หอมห่วยๆแล้วค่ะ นี่ค่ะ จะได้กินไหม จะได้กินไหม ได้กินแน่นอน เดี๋ยวมาดูกันนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ แกะเลยค่ะ จวดเลยค่ะ จวดเลย โอ้โห ก่อนปาดอันนี้เอาก่อนโอ้ย นี่ตรงนี้เสียดาย พี่น้องเบิ้งเนื้อ เบิ้งเนื้อค่ะ เนื้อสวยมากค่ะ พี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า นี่ค่ะ พี่น้องจ๋า นี่ภูนี้ค่ะ ภูนี้ค่ะ ครั้งที่สองของการแกะทุเรียนด้วยตัวเอง อันนี้ทุเรียนจากครูเวนนะคะ ครูเวนเล่าเรื่องต้นไม้ค่ะ พี่น้องจ๋าใส่เบิ้งเอียง งามเหมือนหลังกล้วยปลอก ครั้งที่สองไปว่าเปลือกบางบางพี่น้องจ๋า เบิ้งเปลือกค่ะ นี่ค่ะ ไป นี่ค่ะ ทุเรียนสี่โลกว่าค่ะสี่โลหกค่ะ จากคุณครูเบนนะคะส่องเล่าเรื่องต้นไม้ บายครูเบนค่ะ พี่น้องจ๋าเบิ่งแน่งามคักงามแน่ผู้ใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้องจ๋า แกะทุเรียนครั้งที่สองด้วยมือตัวเองค่ะได้กินแล้วนะคะ นะคะนะคะนะคะ ทุเรียนภูเขาไฟทุเรียนหมอนทองภูเขาไฟจากศรีสะเกษนะคะ จากคุณครูเวนค่ะได้กี่ภูคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองภูนะคะ เยอะมากค่ะ อร่อยมากไปว่าชิมแล้วค่ะหวานหอม โอ้ยอร่อยครูเวนบอกว่าวันเสาร์กินค่อยเปิดค่อยแกะกินนะคะน้องแพรวาแพรวาก็จัดเลยค่ะจวดแล้วค่ะ จวดแล้วค่ะน่ากินไหมคะน่ากินไหมคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ แกะได้เรียบร้อยนะคะอันนี้เหลืองอร่ามสวยงามมาก นะคะ สวยงามตามท้องเรื่องจริงๆค่ะ ฝีมือแพรวาครั้งแรกเออครั้งที่สองของการปอกทุเรียนกินเองได้สวย ได้สวยค่ะได้สวยมากค่ะ ปกติไม่ได้กินหรอกค่ะเละเทะค่ะ จากคลิปนี้ก็ยังได้เด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้าเพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของสาวลาวพากินแพรวานะคะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยจ้าเด้อ เพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะคะเนาะขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ที่กำลังมาติดตามนะคะเขาไม่ได้ถามแพรวาจะได้แพรวากลับไปหาเบิดทุกคนจ้าขอบคุณ เอฟ ซี เก่าที่ไปเป็นมาบนคลิปแพรวาตลอดนะคะคลิปนี้ขอจบแบบเพียงเท่านี้จ้ะพี่น้องจ๋าบ๊ายบายจุ๊บๆนะคะ